ในค่ำคืนอันเงียบสงบก่อนการตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงผจญพญามารผู้ที่จะขัดขวางการตรัสรู้ของพระองค์ มารใช้กลลวงและเสนามารมากมาย เข้ามารบกวนพระพุทธเจ้า แต่พระองค์มิได้หวั่นไหว ทรงนั่งมั่นอย่างแน่วแน่ พระองค์ได้เปล่งวาจา ข้าได้สร้างบารมีมานับชาติไม่ถ้วน ขอธรณีเป็นพยาน ในขณะนั้นเอง พระแม่ธรณี เทพีผู้เป็นพยานแห่งพื้นแผ่นดิน ได้ปรากฏกายขึ้นจากพื้นดิน บิดม้วยผมให้น้ำทานบารมีที่พระพุทธเจ้าเคยทำไว้ ไหลออกมาเป็นสายทานมหาศาล กระแสน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ได้พัดพาเสนามารให้พ่ายแพ้ไป พญามารหมดสิ้นฤทธิ์ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสรู้ในคืนนั้นเอง พระแม่ธรณีจึงมิใช่เพียงเทพแห่งพื้นดิน แต่ยังเป็นพยานบารมีผู้มีบทบาทสำคัญต่อการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงวันนี้ผู้มีศรัทธาทั้งหลายยังคงกราบไหว้ขอพรจากพระแม่ธรณี เพื่อขจัดอุปสรรค เสริมเมตตา เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ ปกป้องภัยทั้งปวง ช่วยให้ชีวิตราบรื่นมั่นคงตลอดไป